ทางไหนนะ ก็ได้วะหรอ
โอ้อย่างเยอะเลยครับพี่
ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงไปทางนี้ เนี่ยมันเป็นหินเป็นพลอยทั้งนั้นเลยนะใช่ป่ะใช่ต้องขุดดีๆอ่ะ
เนี่ยนะ
เป็นแร่เป็นพลอยทั้งนั้นเลย
สวยมากเลย
เออดูหินนี้นะ
นะเอากลับไปคืนที่เดิมนะครับ ก็ผมเก็บเหล็กไหลไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับวันนี้พวกผมก็ได้มารวมตัวกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ก็มากันหลายคนเลยพี่วันนี้นะพวกเราก็ตั้งใจว่าจะเอาเหล็กไหลนะพี่นะผมเนี่ยตั้งใจจะเอาเหล็กไหลที่ผมได้มาจากถ้ำแห่งนี้เอากลับไปคืนให้กับถ้ำนะครับพี่เอากลับไปเก็บไว้ที่ถ้ำนะไม่อยากจะเก็บไว้ที่ตัวเองแล้วนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวออกเดินทางกันเลยนะครับ ไป
ไป
ทางไหนนะ
ชันจัดเลย
เดี๋ยวมึงจะไปหน้านู่นเลยนะ
ไม่ไกลแล้วขึ้นเขาอีกสองลูก
ใช่ไหม ไม่ไกลทางได้บ่าย
เหงื่อแตกเลยครับพี่
อบเอามา
ฝั่งที่เราเดินทางมานะครับเราก็ได้เจอเห็ดขนเนี่ยนะครับเห็ดขนก็จะเป็น เห็ดดอกขนาด กลางนะครับยังไม่ใช่ดอกใหญ่นะครับนี่ก็บานแล้วนะครับ
ช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้เห็ดจะขึ้นแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับใกล้หน้าเห็ดแล้วนะครับช่วงนี้
ให้ขึ้นจะมีคลิปทำ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินข้ามเขามาแล้วหนึ่งลูกนะครับ เหลืออีกสองลูกนะครับ
ตัวอะไรมาทำมันเนี่ยหัวขาด
โหหนูหัวขาดเลยครับเพิ่งจะตายสดๆเลยครับ นี่เราก็ได้มาถึงปากทางถ้ำแล้วครับตอนนี้
กินแรงมากทุกคน
สอนก็จะเอาเหล็กไหลไปคืนนะครับ นี่นะครับ เหล็กไหล
ครับผม
ไงเข้าได้ไหม
ได้ กลิ่นแรงมากเลย
กลิ่นโคตรแรงสอน
ไปเพื่อน
กลิ่นเคียงเขาเนี่ย
พร้อมละ ไอ้สอนน้ำลายไปก่อน
เข้าไปเป็นลมเนี่ย
ก็ได้วะสอน
ได้
โอเค สอนกระเบดแล้วก็จินดานะผมคิวท้ายเลย
เดินมา ต้องมาแล้วถึง
กล้องมึงนะ อ่ะ ถือนะ
ปากทางถ้ำก็จะเล็กมากเลยนะครับ สุดยอดไหมเบ้
ลอดลอดเข้ามา
กลิ่นแรงมากๆเลย
คิมิเนโตะ
กลิ่นหอมนะ
สดชื่นไหมเบ้
ต้องบอกพี่ๆเลยนะทุกคน
ครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปต่อนะครับ โอ้โห
จินดาทำกระเป๋าไหม
ไม่ต้องรอ
เอากระเป๋าไว้น้องนะ
พี่นะ โอ้โห
เข้ายากโอ้โหยาก
กบจำสิ้นแล้ว
อ่ะ
เข้ามา
คิมิโนโตะ เบสที่ก้อนเลยดิ
ต้องขออภัยพี่ๆนะครับบางทีตาพี่ๆเนี่ยอาจจะมัวกันนะครับผมเพราะว่าทางเนี่ยรูเล็กกระตี้เดียวอะ
ระวังระวังระวังกันด้วยนะ
ถ้าลงน้องมันนี่โคตรสวยเลย ดูกบดูคางคกจำศีล
กล้องไหนครับ
มา
สองตัวเอ้ยกี่ตัวสอง
มาเลย
ตัว
โอ้ไม่เอาขาเข้ามาเหรอ
มันง่ายไป มันง่ายเกินไป โอเค
มา โอ้ยกบจอมสินเหรอ
โอ้ยภาพสวยมากเลย
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยทำโคตรสวย
เพื่อน
กบที่ไหนล่ะคังคก
มีจะให้ดูคางคก
คางคก
สองตัวเลยอะ
สองตัว นี่เป็นถ้ำนะ ไป กว้างมาก
กบยักษ์นะเนี่ยคางคกยักษ์
มีใจดูเพื่อน
ได้ยินเสียงแล้วอะ
เราจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับพี่
ใหญ่มาก
ดูทางดิ
ก็มีรอยเท้าคนด้วย
ผมไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะนี่ครั้งแรกที่ผมเห็นใหญ่
โคตรใหญ่เลยนะเนี่ย
ใหญ่มากเลย
ทางแช่มากเลย
สองตัวนะ
ต้องเดินระมัดระวังนะ
ตั้งแต่เข้ามานะครับได้ยินเสียงข้างเขาเหมือนกับบินรอบๆเนี่ยเสียงดังมากเลย
เราไปต่อเลย มันจะกินแรงมากเลยนะ
กลิ่นแรงมากเลย
โอ้โหแต่ถ้ำสวยมากนะ เป็นถ้ำยาวเลยนะอันนี้มีใครมาขุดไว้ใช่ไหมเป็นถ้ำของมันเองเหรอ
อ๋อมันเป็นเหมืองแร่เก่ามาก่อนครับ
อ๋อเหมืองแร่
อ๋อ
อ๋อเหมืองแร่
เก่า
ใช่เป็นเหมืองแร่เก่ามาก่อน
เก่า
โอ้โหข้างคาวเต็มเลย
ทำไมเป็นโพรงๆนี้นะ เหมืองแร่เก่านี่เอง
อืม โหแต่เหมือนแรกโหแต่ว่าป่าลึกนะ
พี่ได้ยินเสียงข้างคาวกันไหมเต็มเลย
ข้างหน้าเป็นข้างคาวนะเสียงข้างคาวดังจัดเลย ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหม
โห โอ้ตะปู
กลิ่นนี้ใช้ได้นะ สดชื่น
อุ้ย ก็ปีนมือยังเยอะ
แฉะ ถ้าลงไปนี่
ระวังระวังระวัง ทางลื่นมากเฉอะมาก เนี่ยเสียง
โอ้
ทางไหนก็เฉอะ
โอ้โห
เนี่ยเพื่อนได้ยินเสียงปะ
โห
โคตรเยอะ
ไหล
มันกัดไหมทอ
ไม่กัดหรอก อย่างกับค้างคาวแม่ไก่
เนี่ยเหรอ
ค้างคาวตัวใหญ่มาก
คนเยอะปะ
โอ้
เยอะมาก
โอ้โหอย่างเยอะเลยครับพี่
ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
เป็นขาวมาเลยนะ
ไปเดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงไปทางนี้
อื้อหือ
เพื่อนดู
เป็นล้านๆตัวมั้งเนี่ย
อย่างเยอะเลย
ไปครับ ไปข้างหน้าต่อเลย
โอเคเดี๋ยวเราเดิน
เยอะมาก
ทางเข้าไปกันก่อน เดี๋ยวโอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปต่อเลยดีกว่าครับผม
นี่เป็นหมู
โอ้โหสภาพ
เจอตะภาพเหรอ
สภาพแต่ละคนอย่างเละ
สมัยผมเด็กๆนะผมไม่เดินอย่างนี้หรอกผมวิ่งนะ จะนำเมเชียร์ภาพบองเลยกัน
เชื่อไม่เชื่อบอกแน่
เหมือนมีรอยเท้าเด็กนั่นเนี่ยเบ๊ ดูดิ
มีข้างเขาบินชนหน้า
ใช่เหรอ
เออ
ดีเป็นข้างขาว เป็นนกนะ
โอ้ ยังมาแค่ที่บ้านเลยมั้ง ไปได้อะ
ถือว่าโอเคเยอะดีกว่าทางนี้เยอะเลย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ช่วงฝนตกนะโอ้โหผมว่าเละมีน้ำมาสอง
มีน้ำเต็ม
ถ้าเข้าไปลึกไหมสอง
ลึกอยู่เหมือนกัน
อุ้ยโอ้โหสวยเป็นหิน
ดีนะใส่ผ้าใบมา
รองเท้าอะไรนั่น
สูงหน่อย
ข้าง เนี่ย เราเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะเจอทางแยกหลาย
เอ๊ะข้างหน้าทางก็จะดีขึ้นนะ ตรงนี้มีข้างคาวไหม โอ้โห
โอ้ ถ้ำจะมี
คนดู
โอ้
นี่
ข้างคาวเต็ม
หนึ่งถ้ำ
แร่เก่านะ
ก็นี่หนึ่งถ้ำ
อ๋อตรงนี้คือเป็นเมืองแร่เก่าใช่ไหม
อ๋อ
ว่าถ้ามาคนเดียวนี่หลงนะทางมีหลายทางมากเลย
อืม
ในหินเนี่ยมันเป็นหินเป็นพลอยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ต้องขุดดีๆอ่ะ
อืม
เนี่ยนะ
เป็นแร่เป็นพลอยทั้งนั้นเลย
มันสวยมากเลยนะ
เออดูหินนี้นะ
โอ้
สวยก็
ใช่
แลกด้วยความอันตรายนะ
สวยงามเนอะ
ไปเดี๋ยวเราจะ
ไปต่อ
ลองดูตรงนี้กันก่อน
ไป
สอนนำเลย
อันนี้คือมึงเคยเข้าไปสุดป่ะสอน
ไม่เคยนะมันไกลจัง
อืม โอ้โหข้างบนนี้ก็มี
โอ้โห ข้างบนก็มีอีกนะครับโอ้โห
สวยมากถือว่าสวยนะถ้าไม่ติดกลิ่น
เหมือนแร่เลย
กลิ่นแรงมากแต่ว่า
หินยังสวยเลยครับพี่ๆดูดิ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะผมเคยมาที่แบบนี้
นี่ไอ้ตรงนี้มีคนมันจะมีคนโดดลงไปตายด้วยตรงนี้
เฮ้ย
นี่
ระวังให้
ใช่เหรอ
ไหนวะ
ดีเลยนะ ระวังให้ดีเลยนะ
ตรงไหน
ตรงไหน
ไปเดี๋ยวตามมาเรื่อยๆ
มีคนตายด้วยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห โห
โหตลอดทางเลยนะ
ไม่คือแบบไม่เคยเจอแบบนี้ไงดูดิ
ไม่เคยสำรวจถ้ำใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะ
ทุกคน โหจริง
โอ้โห
ข้างเขาเยอะด้วย
ตรงนู้นเหมือนเป็นตรงนู้นเป็น
อืม
เหมือนเป็นอะไรนะแสงมันลอดลงมาได้
ควรดู ตรงนี้เป็นเนี่ย
โอ้
สวยงามจริง
สวยงามมากบอกเลย
โอ้โหข้างบนนี่ก็
เอ๊ะ เดี๋ยวดู
โอ้
หืม
ดูนู่นสิเป็นล้านล้านตัว
โอ้
โห
ทุกคนของจริง
แล้วค้างคาวที่เนี่ยตัวใหญ่มากพี่ใหญ่จริง
ครั้งแรกที่ผมเคยมาที่แบบนี้
นี่
อืม
ในชีวิตไม่เคยมาเลย
แล้วก็ หลุมตรงนี้มีประวัติ เนี่ยอาจินดา
อ่ะ
ถูกแล้ว
หลุมตรงนี้มีคนเคยมีเกิดฆาตกรรม
อืม
เออ
คนฆ่ากันตายแบบผลักเป็นคนแก่ที่โดนผลักตกลงไปตาย
ตรงนี้นะ
หลุมนี้
ลึกไหม
อืม
ลึกมากเลย
เฮ้ยนี่
ตกลงไปก็คือไม่เหลือเลยนะ
ระวังนะอย่าเดินเข้าไปใกล้มาก
ระวังมันลื่น
อย่าเข้าไปนะจินดา
อย่าเข้าไปนะอันตราย
อ่าอ่า
อันตรายมากลึกจัดเลยมองไม่เห็นก้นเลยนะ มองไม่เห็นก้นหลุมเลย ไม่รู้
อันตราย
ตรงนู้นก็มีทางเดินไปอีก
ว่าไม้ หัวพร้าวใช่ไหม
แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ไปแล้วเพราะข้างในไม่มีอะไรแล้วแค่พาพี่ๆมาดู
อืม
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำการเอาเหล็กไหลกลับไปเก็บ
โอ้ รอบๆเลยทุกคน รู้สึกว่าโอ้โห
เยอะจริงๆอ่ะ
ครั้งแรกชีวิตเลยที่เคยมาที่แบบนี้ แล้วไม้ไผ่มันเข้ามาได้ยังไง
นะระวังเท่าไหร่นะรองเท้ามันลื่น
เออเออ
ไประวังระวัง
ต่อนะ
ไป
อืม
โอ้สวยเลยบรรยากาศ
ผมต้องหาซื้อไฟฉายใหม่แล้วไฟฉาย
ไปไปกันต่อ
ได้เห็นวิวสวยๆนะ
เดี๋ยวพวกเราจะ ไปหาทางที่เอาเหล็กไหลกลับไปเก็บนะครับ
ไป
ผมจำซอยไม่ได้ มันเยอะซอยมันเยอะจริง
ที่แบบนี้คนฆ่ากันตายนะ
มีคนฆ่ากันตาย
แบบมันเป็นเหมืองแร่เก่าใช่ไหม
ไม่กล้ามาคนเดียวอย่างเงี้ย
น่าจะแย่งพวกพลอยกันเลยมั้ง
เออน่าจะสยอง
ฮะ
เพชรพลอย
เพชรพลอยอะน่าจะแย่งกันแล้วชิงกันค่าอะไร
โอ้โหถึงก่อนว่าถึงสบอกจะเอาตึกแรกมาคืนผมก็ไม่รู้ว่าถ้ำมันจะใหญ่ขนาดนี้
เขาต้องขึ้นทางนี้เหรอ
ผมมันจะขี้นะ
ฮะ โอ้โหข้างเขาเยอะมาก
เลยจัดเลยครับ
โอ้
ทำเต็มไปหมดเลยแล้วค้างคาวตัวใหญ่ด้วยทั้งหมด
ใหญ่จริง มันเยี่ยวใส่ปาก
สอนมาด้วยวะ
เฮ้ยเข้าปากเลยเมื่อกี้โอ้โห
เหมือนมันไม่ต้อนรับนะ
ไม่สอนเมื่อกี้โอ้โหที่เข้าปากเลย
ขี้ค้างคาวนี่อันตรายนะ
เหมือนเยี่ยวมั้งเมื่อกี้
เออไม่สอน
ก็กลิ่นเนี่ย คือดมไปเยอะๆไม่ดีนะ ไป
สอนขาดอย่างนั้นนะ
อ๋อหินสวยนะดูดิ
ไฟฉายไม่มีคือจบนะ แค่หาทางออกนี่ก็ยากนะ
โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากทางตรงนี้แล้วนะพี่นะ มันมีหลายช่องมากเลย นะผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช่องนี้แหละไอช่องที่ผมได้เหล็กไหลมา ไปกัน
ไป
เดินกันด้วยความระมัดระวังนะพี่นะ
โอ้ลูกข้างคาว
ดีนะบาด
ไหน
นี่ไง
ใช่ครับ
โอ้ลูกค้างคาว
ไหนไหนไหน
ตัวเล็กกระติ้นหนึ่งนะครับ น่ารักมากเลย
มาทางนี้
ไปละ
ไป
มีทางขึ้นมีทางขึ้นด้วยไม่มีทางขึ้นเป็นอุโมงค์ มีแสงโลกลงมาเลย
คือทางไหนนี่เหรอ
ทางนี้
เนี่ย
ใช่
ไปทางนี้
แป๊บนะขอไปหน่อย
กลับไปได้ปะ
เป็นยังไงตอนนี้
อืมได้ได้ได้
รอ
ใบไม้กอดร่วงลงมา
แต่ว่าในสัตว์เนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านเนี่ยคนก็ไม่น่ารอดนะถ้าไม่ระวัง
โอ้มีรูข้างบนด้วยนะครับ หืม เหม็นมากเลย
ใบไม้เกิดเลยนะ
ดูทุกคนมาดูกระดูก
มีกระดูกด้วย
ดูดิ
กระดูกอะไรสัตว์ป่า
กระดูกขนาดใหญ่เลยดูผมกระดูก
เฮ้ย
โห
คนหรือสัตว์เนี่ย
สัตว์ อือหือ
กระดูกสัตว์เนี่ย
เหมือนยังไม่ค่อยนานนะสอนนานแล้วแหละ
นานแล้วหลายเดือนแล้ว
มันเป็นเดือนละ
เฮ้ย
โอ้โห
อืม
ตัวอะไรวะเนี่ย
ถ้ามีกระโหลกอันนี้ใช่นะ
เก้งกวางหรืออะไรนั่นแหละ
มันน่าจะตกมาจริงนะทุกคน
เบสถือกล้องนะ ส่องให้เห็นนะ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บเหล็กไหลแล้วนะครับผม
เอายังไง
ฮะ
ทำเนี่ยเหรอเก็บได้จากถ้ำนี่เหรอ
ตรง ได้มาจากตรงนี้
โอเคเพื่อผมก็จะ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำเหล็กไหลกลับไปคืนแล้วนะครับผมนะเอากลับไปคืนที่เดิมนะครับ ก็ผมเก็บเหล็กไหลไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหรือ2 เดือนนี่แหละนะวันนี้ก็ตัดสินใจเอาท่านกลับมาเก็บเอากลับมาไว้ที่ของท่านนะครับผม ไป จำได้ว่าผมเจอตรงนี้นะ ทุกคนสังเกตดูหินตรงนี้นะมันเหมือนมันกลายเป็นหินเกลือหรืออะไรเนี่ยเหลืองแถบเลย นะไม่ควรไปจับเลยนะครับผมอาจจะเป็นแบบเป็นสารเคมีอะไรอะเชื้อโรคเชื้อรานะครับ นะวันก่อนเนี่ยผมก็ไปจับมัน นะไม่ควรไปจับเลยนะครับ ตรงไหนนะที่เจอ นู่นตรงนี้จำได้เลยเนี่ยตรงรูตรงนี้ที่ผมเจอ นี่ผมจะเอากลับไปคืน นี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับนะที่เราจะได้ยนโฉม ได้ดูบารมีของเหล็กไหลนะครับผม เหล็กไหลเนี่ยมันเป็นธาตุนะครับพี่ๆเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมนะและใครที่ครอบครองไว้เนี่ยมันก็จะเป็นคุณมันจะเขาจะช่วยแบบปกปักรักษาทำให้ชีวิตเราเจริญนะครับใครที่มีเหล็กไหลไว้ครอบครอง นะแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนว่าศีลของผมเนี่ยไม่ถึงท่านมั้ง นะมันต้องเป็นคนดีระดับหนึ่งอะพี่ถึงจะครอบครองของพวกนี้ของพวกนี้ถึงจะอยู่กับเราอะต้องดีระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าตัวผมเองศีลยังไม่เสมอกับท่านนะครับผมนะก็คิดว่าจะเอา พาท่านกลับมาไว้ที่ของท่านดีกว่า นะ สาธุเด้อก็กลับมาอยู่ที่ของท่านนะครับ ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน ใครคิด
เสียงอะไร
ไม่รู้
ใครคิด
พี่สอน
มีสัตว์อะไรตกมาปะวะ ไปกล้องมันดิ
ว่า
มึงดูที่มีสัตว์อะไรตกมาปะ ผมเก็บไว้ไหน
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
แล้วว่าเรารีบออกกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงด้วย
เสียงเดินข้างบน เปิดมาเวตานี่มันเป็นเรื่องเลยนะไม่ได้เจอเฮ้ย ใครครับ เก้งกวางตกมาปะวะ
เสียงเหมือนกรี๊ด
ฮะ
เสียงกรี๊ด
ใช่ เฮ้ย
สอนเอาไว้
ผมหาต้นตอเสียงนี้เสียงมาจากไหนอะ พีคมากเลยนะ ถ้ำตรงนี้มันแรงจัดเลยนะบอกไว้ก่อน
ลุงบอกว่าเบ้
เอ้ยลุงนี้มา
ต้นตอเสียงมาจากไหน
ลุงบอก
ไม่รู้เลย
เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับพี่ สอนเขาไปเก็บเหล็กไหลก็อยู่ดีเสียงกรีดออกมาเลยนะครับ พวกผมต้องขอเดินทางกลับก่อนนะครับ
ระวัง
เสียงอะไรไม่รู้
เอาเหล็กไหลไปเก็บทีมีเสียงกรี๊ดเลย
มีเก็บแต่แบบนี้ก่อน อยู่ไม่ได้
เรารีบออกกันดีกว่า
แรงสุดแล้วเหรอวะ
เดินเร็วเดินเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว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 
อุ้ย
ตายนะ
โอ้ย
ไม่ได้วะ
อื้อหือ
เฮ้ยนี่เราถึงไหนแล้ว
ไปไป
เนี่ยชอบ
โอ้
ตอนนี้เราก็ออกมากันแล้วครับผม สอนแล้ว
เอาแล้ว
ถือกล้องให้สอน
ถือกล้องจัน
เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง
ไม่ใช่หรอกของผมอะลำบากกว่าเพื่อนหน่อยเพราะว่าขาผมมันมีแผลเยอะพี่ ขามีแผลเยอะแล้วก็นี่มันขี้ค้างคาวไงเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
ใช่
ถ้าแผลมันโดนขี้ค้างคาว
ต้องกลับไปล้างนะครับผม
อันตราย
ดูนะครับสภาพแต่ละคน
พักกันหน่อยไหม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ฝากไลค์ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ